ไปพี่โม่ดึกแล้ว ดึกแล้วขึ้นบ้านไป ไป เร็ว นั่น ของเล่นเต็มเลย ไป เอาเก็บของมาเก็บของเล่นมาลูก เก็บมา เก็บมาเก็บมาลูก เก็บของเล่นก่อน อ่าไปเอามาอีกเก็บมาให้หมดลูก เอามาเอามาเก็บลูกเร็วจะขึ้นบ้านแล้วลูก เอามาลูก เก่งไปเอามาอีกอีกอันนึง อีกอันนึงที่ลูกเหลืออยู่นั่นนั่นนั่น นั่นอีกอันนึง เออ เอามาเก็บลูกเอามาเก็บพี่โมครับเอามาเก็บไม่เล่นแล้วลูก ไม่เล่นแล้วพี่โมเอามา พี่โมครับเอามา แม่จะขึ้นบ้านแล้วลูก ไม่ปิดปิดแล้วไม่ปิดปิดแล้วเล่นพอแล้วลูก พี่โมเอามา เก่งมาก นั่งลง จะขึ้นบ้านแล้วเหรอ ขึ้นบ้านแล้วเหรอดึกแล้วเนาะ ไป ไป